โดยทั่วไปแล้วนะครับการปลูกตะไคร้เนี่ยก็คือเขาจะปลูกให้เป็นกอสำหรับคนที่มีพื้นที่สำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดนะครับเราก็สามารถที่จะปลูกตะไคร้ไว้รับประทานเองได้ ซึ่งในการปลูกตะไคร้ในพื้นที่จำกัดนะครับก็สามารถที่จะดูแลได้ง่าย มีการเจริญเติบโตที่ดี สามารถที่จะเก็บไว้รับประทานเองได้สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะต้องตัดตะไคร้นะครับตัดให้เหลือสิบเซนตัดเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้เลย คือเราใช้เวลาปลูกไม่นานเขาก็จะแทงรากแล้วก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมส่วนของภาชนะในการปลูก เราจะใส่ดินลงไปในภาชนะที่เราเตรียมมาเป็นขวดนมเนี่ยเราจะปลูกไป หก ต้น การลงปลูกนะครับความลึกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนระยะห่างระหว่างต้นนะครับประมาณ สี่ถึงห้า เซนปลูกเสร็จแล้วนะครับเราก็รดน้ำตามไปเลยตะไคร้ที่เราปลูกเนี่ยก็คือสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย สามารถที่จะวางไว้บริเวณไหนของบ้านก็ได้จะโดนแดดหรือไม่โดนแดดก็ได้ เพราะว่าตัวตะไคร้นะครับสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดี ไม่ว่าจะโดนแดดหรือไม่โดนแดดก็ตาม ส่วนในเรื่องของการรดน้ำการให้ปุ๋ยนะครับก็สามารถที่จะรดน้ำได้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ได้สำหรับการใส่ปุ๋ยแล้วก็อาจจะมีปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำหมักต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะใส่ได้ปลูกไปแล้วนะครับเราจะใช้เวลาประมาณ สอง เดือน แล้วก็จะได้ต้นตะไคร้ที่สมบูรณ์แล้วก็สามารถที่จะเก็บไปรับประทานได้สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยก็สามารถที่จะปลูกได้นะครับเพราะว่าตะไคร้เนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้ทั้งในร่มทั้งกลางแจ้งก็คือปลูกได้ง่ายไม่มีโรคและแมลงรบกวนด้วย ตัวนี้เราสามารถที่จะปลูกไว้รับประทานเองเพื่อเป็นการลดรายจ่ายในการซื้อผักสวนครัวประเภทตะไคร้ได้นะครับเทคนิคการปลูกตะไคร้ในพื้นที่ที่จำกัดเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการปลูกตะไคร้ในพื้นที่จำกัดนะครับตะไคร้เนี่ยจะเป็นเครื่องเทศเป็นพืชสมุนไพรที่เราใช้ในการประกอบอาหารอยู่แล้วเป็นประจำในการใช้ตะไคร้ในการประกอบอาหารเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ในปริมาณที่น้อย แต่เวลาเราซื้อมาแล้วส่วนใหญ่เราซื้อมาจากตลาดเนี่ยเขาจะขายเป็นกำซึ่งเราถ้าเกิดเราซื้อมากำหนึ่งเนี่ยเราจะใช้ไม่หมดผู้คนส่วนใหญ่นะครับที่มีพื้นที่จำกัดเนี่ยก็จะนำไปเก็บไว้ในตู้เย็น ซึ่งจะทำให้เปลืองไฟแล้วก็ให้มันเสื่อมสภาพ และก็กลิ่นของตะไคร้เนี่ยจะลดลง เราจึงจะมาแนะนำวิธีการปลูกตะไคร้ในพื้นที่ที่จำกัดทำให้กลิ่นของตะไคร้เนี่ยยังเหลืออยู่ แล้วก็สามารถที่จะเก็บไว้บริโภคเองได้ โดยทั่วไปแล้วนะครับการปลูกตะไคร้เนี่ยก็คือเขาจะปลูกให้เป็นกอสำหรับคนที่มีพื้นที่มีดิน พร้อมที่จะลงปลูกได้ในดินเลย แต่วันนี้นะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดนะครับเราก็สามารถที่จะปลูกตะไคร้ไว้รับประทานเองได้นะครับข้อดีของการปลูกตะไคร้ในพื้นที่จำกัดนะครับก็คือหนึ่งละเราจะใช้ตะไคร้ที่ซื้อมาให้เกิดประโยชน์มากที่สุด แล้วก็คงความสภาพที่เป็นกลิ่นของตะไคร้ได้ดีที่สุดนะครับดีกว่าเก็บใส่ในตู้เย็นเป็นการประหยัดต้นทุนในเรื่องของการซื้อตะไคร้ในครั้งต่อไป ซึ่งเราสามารถที่จะปลูกแล้วก็เก็บไว้บริโภคเองได้นะครับซึ่งในการปลูกตะไคร้ในพื้นที่จำกัดนะครับก็สามารถที่จะดูแลได้ง่าย มีการเจริญเติบโตที่ดี แล้วก็โตเร็วสามารถที่จะเก็บไว้รับประทานเองได้ตลอดสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ สิ่งที่เราต้องมีเลยสิ่งแรกก็คือตะไคร้ในตอนที่เราซื้อมาจากตลาดนะครับ เรารับประทานไม่หมดมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถที่จะปลูกได้ ต่อไปก็จะมีภาชนะที่เราจะใช้ปลูก แล้วก็เก็บเอาวัสดุใกล้ตัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ต่อมาก็จะเป็นดินปลูกเป็นดินถุงก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีมีด แล้วก็จะมีน้ำนะครับภาชนะที่เราเลือกมาถ้าหาเป็นขวดทรงเหลี่ยมได้เป็นวัสดุทรงเหลี่ยมได้แล้วก็ใช้เป็นทรงเหลี่ยมนะครับเราปลูกในแนวนอนเนี่ยเราจะปลูกได้หลายต้นกว่าถ้าเกิดไม่มีจริงๆเราก็ใช้เป็นทรงกลมแล้วตัดแนวตั้งเราก็ปลูกได้ในการปาดเราก็ปาดฝาบนออกไปเลยนะครับปาดออกไปข้างหนึ่งแล้วก็จะมีรูระบายน้ำนะครับตัวนี้จะเป็นรูระบายน้ำนะครับเราเจาะไว้เพื่อที่จะระบายน้ำไม่ให้ขังมากเกินไปสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะต้องตัดตะไคร้นะครับเพื่อที่จะให้เขาแตกยอดได้เร็วขึ้นแล้วก็เป็นการกระตุ้นให้รากเขาเกิดได้เร็วขึ้นเราจะตัดให้เหลือสิบเซนตะไคร้ที่เราซื้อมาจากตลาดโดยปกติแล้วเนี่ยจะยังไม่มีรากแต่เราก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้นะครับตัวนี้ปลูกไม่นานเขาก็จะแทงรากออกมาใหม่หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้เลยคือเราใช้เวลาปลูกไม่นานเขาก็จะแทงรากแล้วก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ถ้ายังไม่พร้อมที่จะปลูกนะครับต้องการที่จะให้เขาเกิดรากก่อนแทงใบขึ้นมาก่อนเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำไปแช่น้ำได้แช่น้ำให้เกิดรากก่อนให้แทงใบก่อนลักษณะตัวอย่างตัวนี้นะครับตัวนี้เราตัดแช่น้ำไว้หนึ่งสัปดาห์นะครับเขาก็จะมีใบแตกยอดใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีรากเขาจะเริ่มมีรากขึ้นมาแล้วตัวนี้สามารถที่จะปลูกแล้วก็ฟื้นตัวได้ง่ายนะครับซึ่งในการแช่น้ำนะครับในการนำต้นพันธุ์ตะไคร้จะมาแช่น้ำเนี่ยภาชนะที่จะแช่นะครับเราตัดเป็นขวดให้เราตัดต่ำกว่าสิบเซนประมาณ ห้าถึงหก เซนก็ได้ตัวนี้ก็คือเราแช่เราใส่น้ำเต็มไปเลยซึ่งโดยปกติแล้วนะครับการแช่น้ำเนี่ยตะไคร้เขาสามารถที่จะอยู่ได้เจริญเติบโตได้แต่การจะปลูกในน้ำเลยหรือแช่น้ำไว้เลยเนี่ยตะไคร้จะกลิ่นหอมเนี่ยจะลดลงไม่เหมือนกับที่เราปลูกใส่ดินเราก็เลยจำเป็นจะมาปลูกใส่ดินเราควรที่จะย้ายไปปลูกใส่ดินมากกว่าหลังจากที่เราเตรียมส่วนของต้นพันธุ์ตะไคร้นะครับท่อนพันธุ์ตะไคร้ไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อไปเราก็จะมาเตรียมส่วนของภาชนะในการปลูกนะครับเราจะใส่ดินลงไปให้เต็ม เราก็สามารถที่จะนำท่อนพันธุ์ตะไคร้ลงไปปลูกได้เลยในภาชนะที่เราเตรียมมาเป็นขวดนมเนี่ยเราจะปลูกไปหกต้นนะครับในการลงปลูกนะครับความลึกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะครับตัวนี้ ระยะห่างระหว่างต้นนะครับประมาณ สี่ถึงห้า เซนเพราะว่าตัวนี้เราไม่ต้องการที่จะให้เขาแตกกอเราต้องการแค่ให้มีต้นตะไคร้ไว้ตัดไว้รับประทานถ้าเกิดอยากได้ที่มันแตกกอเนี่ยเราต้องปลูกลงพื้นดินนะครับตัวนี้จากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับเราก็รดน้ำรดน้ำตามไปเลยนะครับ ตัวตะไคร้ที่เราปลูกเนี่ยก็คือสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยเราจะสามารถที่จะวางไว้บริเวณไหนของบ้านก็ได้จะโดนแดดหรือไม่โดนแดดก็ได้เพราะว่าตัวตะไคร้นะครับสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีไม่ว่าจะโดนแดดหรือไม่โดนแดดก็ตามส่วนในเรื่องของการรดน้ำการให้ปุ๋ยนะครับการรดน้ำเนี่ยเราก็สามารถที่จะรดน้ำได้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ได้นะครับตัวตะไคร้เนี่ยไม่ต้องการการดูแลเอาใจใส่อะไรมากสำหรับการใส่ปุ๋ยแล้วก็อาจจะมีปุ๋ยหมักอาจจะเป็นปุ๋ยหมักเป็นปุ๋ยน้ำหมักต่างๆเราก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับหรือถ้าเกิดไม่มีเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่เพราะว่าตะไคร้เนี่ยเราปลูกไว้รับประทานเองง่ายๆนะครับในกรณีที่ต้องการที่จะใส่ปุ๋ยหลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะครับต้นตะไคร้สามารถที่จะฟื้นแล้วเนี่ยหลังจากที่เราปลูกไปแล้วประมาณสามสัปดาห์เราก็เริ่มให้ปุ๋ยได้แต่ในการให้ปุ๋ยเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องให้เยอะนะครับ เพราะว่าภาชนะที่เราใช้ปลูกเนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่จำกัดให้เขาอยู่ในลักษณะอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะเก็บไปรับประทานได้อยู่แล้ว หลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะครับ เราจะใช้เวลาประมาณ สอง เดือน แล้วก็จะได้ต้นตะไคร้ที่สมบูรณ์แล้วก็สามารถที่จะเก็บไปรับประทานได้ โดยปกตินะครับตะไคร้เนี่ยจะแตกกออยู่แล้วนะครับ แต่เราปลูกในภาชนะที่มีขนาดจำกัด เราไม่ต้องการที่จะให้เขาแตกกอปลูกแล้วก็เราสามารถที่จะถอนไปรับประทานได้เลย การปลูกวิธีนี้นะครับสามารถที่จะอยู่ได้นานตลอดไปนะครับ ก็คือถ้าเรามีการรดน้ำเป็นปกติเนี่ยตะไคร้เขาก็จะอยู่ได้ตลอดไป หรือถ้าเกิดเขาแตกกอนะครับเราก็ตัดออกนะครับ ตัดออกแล้วก็เอามาเสียบใหม่เพื่อเป็นการปลูกใหม่ มันจะได้มีทดแทนกันไปเรื่อยๆสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ ถ้าเกิดท่านซื้อตะไคร้มารับประทานแล้วมันเหลือ ท่านก็สามารถที่จะนำมาปลูกในภาชนะแบบนี้ได้นะครับ เป็นภาชนะเหลือใช้เป็นการประยุกต์ใช้งานในสิ่งของที่มีอยู่รอบตัวเราสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยก็สามารถที่จะปลูกได้นะครับ เพราะว่าตะไคร้เนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้ทั้งในร่มทั้งกลางแจ้ง ก็คือปลูกได้ง่ายไม่มีโรคและแมลงรบกวนด้วย ตัวนี้เราสามารถที่จะปลูกไว้รับประทานเองเพื่อเป็นการลดรายจ่ายในการซื้อผักสวนครัวประเภทตะไคร้ได้นะครับนอกจากนี้เรายังสามารถที่จะออกแบบปลูกให้สวยงามเพื่อที่จะใช้เป็นไม้ประดับได้ เทคนิคการปลูกตะไคร้ในพื้นที่ที่จำกัดเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ